กกพ.เสนอทางเลือกค่าไฟปลายปีนี้นะครับ กกพ.เปิด สาม ทางเลือกทบทวนค่าไฟฟ้าส่งท้ายปี ที่หน่วยละ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ถึง ห้าบาทสิบ สตางค์ โดยเปิดให้ประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็น หลังต้นทุนหลักค่าเชื้อเพลิงลดลงนะครับ ส่งผลให้แนวโน้มค่าไฟฟ้าลดลง และเป็นโอกาสที่จะทยอยคืนหนี้ค่าเชื้อเพลิงคงค้าง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.อีกกว่า หกหมื่น ล้านบาท นายพูนพัฒน์ ลีสมบัติไพบูลย์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.เปิดแนวทางการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าสำหรับงวดเดือนกันยายน ถึงธันวาคมนี้ไว้ สาม กรณีนะครับ ตั้งแต่เรียกเก็บต่ำสุดที่หน่วยละ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ถึงสูงสุดหน่วยละ ห้าบาทสิบ สตางค์ และแนวทางการชำระยอดคงค้างกฟผ.ทั้งแบบชำระรวดเดียว หกหมื่นหกพันเจ็ดสิบสอง ล้านบาท และทยอยชำระ เจ็ดพันเจ็ดสิบสอง ล้านบาท โดยประชาชนสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานกกพ.ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ก่อนที่จะมีการสรุปและประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ